มาขึ้นอ้อยไฟใหม่พี่น้อง อ้อยไฟใหม่ อ้อยไฟ อ้อยก็ยาวอยู่ แต่งอเป็นยังไง อ้อยก็ยาวดีดอกเนาะ งอๆ พี่น้อง งอๆ ตัดสดบ่ได้ งอคักโพดพี่น้อง ล้มเนาะ อ้อยมันล้มนี่ ไปคีบน้อยเดียวก็สิเต็มรถละ คีบน้อยเดียวก็สิเต็มรถ ยังบ่ทันพอไร่เด้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ้อยล้ม งอ เบิ่งพี่น้องเบิ่งความงอของมัน ความงอของเขา เบิ่งดู ความงอของเขา อ้อยลำใหญ่ยาว ล้ม โอ้โห ตัดบ่แล้วน้อยเดียวมันก็เซาเด้ เบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งอ้อยอยู่ ตัดมุมเล็กวันดีพี่น้อง มาดู ผลงานตัด โอ้ พอได้กันตัด ตัดมาแล้ว โอ้ ข้าม ล้มไปรายเดียวนะครับโยม เต็มรถไว้แบบนี้ เดี๋ยว หัวหน้าจัดไป เอาไว้ซื้อหัวหน้าจัดอย่างเดียว เอาไปเลยหัวหน้าเด้อ แกขาดเกี่ยว จัดแน่นๆ เต็มๆ ไปเลย ลุ้นไปนำกันพี่น้องเฮา อ้อยงอ โอ้ย นอนดีแน่ๆ เด้พี่น้องนี่ ถ้าปุ๋ยบ่ถึงบ่งามเด้อพี่น้อง ต้องปุ๋ยให้ถึง ฝังปุ๋ยเขี่ยปุ๋ยนี่ บ่ซั่น โอ้ย ลมแฮงครับ แสงแน่นอนครับ ลมเป็นอย่างไร ลมพัด ไฟ โอ้ โอ้ย นู่น โอ้ งอพี่น้อง โอเค <laughs> ผักแข้ง ผักใส่ รถหมู ทีมงานศักดิ์ชัย ตัดใจมาหนองแวงบ่ หนองแวงหนองปอ ขึ้นอ้อยงอๆ พี่น้องเอ้ย ได้จักกี่ตัน แต่ละ 30 กว่าตันนะพี่น้องเอ้ย อ้อยงอ เอาหลายดอก แค่ 30 กว่าๆ นี่ก็พอละ โอ้ มะนงมะเนง จังห่างจริงๆ พี่น้องเอ้ย เห็นอ้อยงอๆ เป็นตาเลย เอ้า ให้ได้กล่าวเนาะพี่น้องเนาะ กด งอเป็นงอ โอ้ สุดยอดเลย